Dat is lang.
เนี่ย ยายมาเที่ยวจ้ะ ร้านยายปิดหนึ่งอาทิตย์ ยายก็เลยมาเที่ยวนะครับ เป็นเมืองใหญ่คนเยอะมาก พอดีเขามีงานปาร์ตี้ด้วยไง ร้านขายหมวก เฉพาะหมวกล้วนๆ อันนี้คือท่าเรือของเมืองแกน เขาเรียกอำเภอแกน แต่ยายนะอยู่โลโม ขับจากโลโมมาประมาณเอ่อหนึ่งชั่วโมง โอ้ยเพลงดังยายจะไม่พูดอะไรแล้วนะจ้า ฟังเพลงดีกว่า เขาจะมีท่าเรือด้วยนี่ เมาน้ำเปล่า ยายเต้นไปกับเขาด้วย มุตติเกตโกบ
Ja, ja.
for the boat คนเยอะมาก ยายจะเดินยากแล้วนี่ โอ้ย ยายจะไปดูว่าตรงนี้เขามีคอนเสิร์ตอะไร แต่คอนเสิร์ตเยอะมากเลย เลือกดูเอากันแล้วกัน
Zot een deuken. Zegt die West-Vlaming,
เขาจะมีถึงกี่ทุ่มก็ไม่รู้
Maar voor charge te zoeken. Voor die een
อ๋อเดี๋ยวสำหรับคนแก่
Die West-Vlaming weg, die Limburger op zijn knieën van achter zijn uitlaat. Kwartier nadien passeert er een andere Limburger, zegt, wat doe jij hier? Zegt, ik blaas op mijn uitlaat. Om, om, om die een deuk uit mijn auto te halen. Zegt die een ander, dat gaat toch niet?
Wat zegt die nu? Kasteel. ฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอะไรวังเก่า เขาเรียกอะไรวังเก่าสมัยก่อนคนโบราณหรือเปล่า มั้ง คนเยอะมาก ไปเราเข้าไปดูข้างใน
Ticket.
จะมาติเกตก็ไป
Huh?
พระเอกยายเหนื่อย ขอไปนั่ง มุมนี้ไม่มีแดด นี่พระเอกนาย เมื่อย เมื่อย อ๋อเขาซื้อตั๋วขึ้นไป นั่นแหละ เดี๋ยวยายไปดูซิว่าตั๋วเท่าไหร่ ไอ้เขาว่าเก๋กันนะ Hoeveel voor ticket นะชาติ ไปดูว่าตั๋วเขาขายเท่าไหร่ เราจะได้ไปดูไอ้ของเก่าๆโบราณโบราณเรียกอะไรอะวังเก่าๆ คนสมัยก่อนอะ ยายไปถามมาแล้ว สิบสาม ยูโรต่อหนึ่งคน ก็ประมาณ สี่ร้อยกว่ามั้ง แล้วแต่เงินลงเงินขึ้นอีก ยายได้ยินเสียงเพลง ดูดีๆนะ ตรงนี้เป็นคอนเสิร์ตของคนแก่ คนแก่ทั้งนั้นเลย ยายไปดูคอนเสิร์ตตรงอื่นมั่ง ยายไม่เข้าไปดูหรอก สิบสาม ยูโร ไอ้โบสถ์เมื่อกี้ ไอ้วังเก่าเมื่อกี้ อิตาเลียเดโอกโซเตยเอนวาตสู พระเอกยาย นี่มีเรือด้วยเรือ เขาให้นั่งเรือแล้วชมไปทั่วชมแบบเนี้ย ชมไปเรื่อยๆ ต้องเสียค่าเรือด้วย เรือลำนี้ใหญ่มาก อะไรใหญ่ว่างั้นเถอะ มาอีกลำหนึ่งแล้ว นี่ไงก็ซื้อตั๋วลงไป ชมไปตลอดในน้ำ มาอีกหนึ่งลำแล้วจ้า อันนี้มีหลังคากันฝน มันจะกันได้ยังไงตรงนั้นมันมีรูอยู่ อ้าว je hebt mensen dansen chat. <laughs> Ik zie nog geen muziek. <laughs> Ik denk je hebt waai gedronken, denk ik. Bye bye แค่นี้นะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ยายด้วยค่ะ bye bye จ้า